สวัสดีปีใหม่ปี 2566 สำหรับเพื่อนๆชาวราศีธนู ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีแรกของปี 2566 นะคะ ของชาวราศีธนู ก็จะขอเน้นนะคะ เฉพาะดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ที่จะมีการเคลื่อนย้าย นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวมฤตยู แล้วก็ดาวพฤหัส ส่วนการเคลื่อนย้ายดาวดวงเล็กๆนะคะ ก็จะทำคลิปเป็นรายเดือนไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคะในปี 2566 ดาวดวงแรกที่จะย้ายราศี นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์นะคะจะย้ายจากราศีมังกรย้ายจากภพกดุมภะนะคะ เข้าสู่ราศีกุมในภพสหัชชะในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้นะคะ ดาวเสาร์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะซึ่งเป็นเรือนการเงินของชาวราศีธนู ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา คุณก็อาจจะเครียดเรื่องการเงินบ้างนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ พอมาในวันที่ 1 มีนาคม 2566 เมื่อดาวเสาร์ย้ายออกจากเรือนการเงิน ก็จะทำให้ความเครียดความกังวลในเรื่องของการจัดการการเงินของคุณลดน้อยลงไป เพราะดาวเสาร์นะคะกำลังจะย้ายไปโยกนาลัคนาราศีเกิด ย้ายเข้าสู่เรือนของดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เมื่อดาวเสาร์เข้าไปสถิตอยู่ในราศีกุมจะเป็นภพเรือนที่ช่วยเกื้อหนุนนะคะ ให้ดาวการเงินของคุณขยับขยายใหญ่โตขึ้น ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดาวการเงินของคุณก็จะโดดเด่น คุณก็จะมีความกล้าที่จะเอาเงินไปลงทุนในมากขึ้น ถือว่าก็คือจะไม่เครียดนะคะ ไม่คิดมากในเรื่องของเงินทองเหมือนที่ผ่านมา นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีช่องทางในการที่จะหารายได้ได้มากขึ้น ก็จะมีทั้งรายได้เสริมเข้ามา หลายคนคุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่ว่าทุกสิ่งกว่าจะได้มาก็ต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อยก่อนนะคะ เหนื่อยก่อนแล้วถึงจะสบาย นอกจากนี้คุณก็มีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูงจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมีโอกาสที่จะได้รับลาภผลจากเพื่อนฝูงจากสังคมคนรอบข้าง จะเป็นปีที่จะมีเงินก้อนใหญ่ แล้วก็จะหาเงินหาทองได้มากกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วย ในปี 2566 นี้ชาวราศีธนูคุณจะได้ใช้จ่ายเงินทอง เพื่อความสุขของตัวเองมากขึ้น จะหาเงินได้มากขึ้น สามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างใจต้องการ และดาวดวงต่อมานะคะที่จะย้ายราศีในครึ่งปีแรกของปี 2566 นี้ก็คือดาวมฤตยู ดาวมฤตยูนะคะจะย้ายจากราศีเมษย้ายจากภพปุตตะนะคะเข้าสู่ราศีพฤษภในภพอริในวันที่ 8 มีนาคม 2566 การย้ายของดาวมฤตยูในรอบนี้ เมื่อดาวย้ายจากภพปุตตะเข้าสู่ภพอริ อริเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาศัตรู ดังนั้นเมื่อดาวมฤตยูไปสถิตอยู่ในภพอริก็จะส่งผลดีกับชาวราศีธนูนะคะ คุณก็จะรู้จักพลิกแพลงในเรื่องต่างๆ แล้วก็จะเก่งในเรื่องที่ยากๆ สามารถเอาชนะศัตรูเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้ จะพลิกจากวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ และสามารถที่จะหาช่องทางที่จะสร้างรายได้มากขึ้น แต่ยังไงก็มีสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกาย อาจจะเจ็บป่วยได้โดยไม่ทราบสาเหตุก็เป็นไปได้ และดาวดวงที่สำคัญที่จะย้ายในครึ่งปีแรกของปี 2566 ก็คือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนะคะจะย้ายจากราศีมีนย้ายจากภพพันธุเข้าสู่ราศีเมษในภพปุตตะนะคะในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญใหญ่จะเข้ามาช่วยปกป้องคุ้มครองคุ้มภัย เมื่อดาวพฤหัสเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะก็จะช่วยส่งเสริมให้ภพเรือนนั้น จะได้รับลาภผลได้รับความสำเร็จความสมหวัง เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษจะส่งผลดีให้เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เมื่อดาวประจำตัวของคุณไปโคจรอยู่ในราศีเมษมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าราชาโชค ดาวประจำตัวเป็นราชาโชคก็ยิ่งส่งผลให้เจ้าชะตานะคะจะได้ตามที่หวัง ใครที่คิดอยากจะมีบ้านมีรถ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ คุณก็มีโอกาสจะได้ซื้อหามาครอบครอง จะมีบ้านมีรถอย่างที่ใจต้องการ นอกจากนี้คุณก็ยังเป็นลัคนาราศีที่จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ และก็มีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดฝันเข้ามาด้วย ปุตตะนะคะหมายถึงสิ่งใหม่ๆรวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกด้วย และดาวพฤหัสที่โคจรมาเป็นราชาโชคก็เข้ามาส่งเสริมให้เจ้าชะตาได้โชคลาภเข้ามาสู่ชีวิต และคุณก็มีโอกาสนะคะจะได้ลูกน้องบริวารที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ หรือใครที่คิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานอยากจะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ ก็สามารถทำได้นะคะ ก็ขอแค่ลงมือทำ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์จะทำสิ่งใดก็ตามจะประสบความสำเร็จได้ง่าย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ จะมีทิศทางที่ดีมากขึ้น คนโสดความรักจะสมหวังนะคะ มีเกณฑ์จะได้คู่ครองที่เด็กกว่า แต่มีปัญญาดีนะคะ เป็นผู้นำเป็นที่พึ่งพาได้ หากใครที่มีลูกหลานก็ถือว่าการศึกษาของลูกหลานของคุณจะประสบความสำเร็จ หรือว่าลูกหลานจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณได้ค่ะ ก็ถือว่าดาวพฤหัสนะคะย้ายเข้ามาส่งผลให้คุณในหลาย ๆ เรื่อง ส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้นอยากพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่า และก็ยกระดับฐานะให้ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ โดยสรุปภาพรวมดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสโคจรย้ายมาเป็นราชาโชค จะเป็นปีแห่งความโชคดี มีโชค มีลาภร่ำรวย การงานก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ ดังนั้นคิดหวังสิ่งใดก็ตาม แล้วก็ชาวราศีธนูคะ โอกาสดีๆมาถึงแล้วนะคะ ขอให้ใช้จังหวะเวลานี้ ลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี 2566 ของชาวราศีธนู ฝากติดตามดวงรายเดือนของชาวราศีธนูในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง และฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ